ก็ในส่วนของท่าเรือข้ามฟาก ข้ามระหว่างมหาชัยท่าฉลอม ซึ่งจากเดิมก็หนาแน่นพอสมควรอยู่แล้วในช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้า ประกอบกับว่าถ้าวันที่ สิบหก นี้ทางหลวงก็จะปิดจุดกลับรถ ทำให้คาดว่าจะมีประชาชนเนี่ยมาใช้ท่าเรือ เป็นจำนวนมากขึ้นนะครับ ทางเทศบาลก็เลยต้องเตรียมมาตรการในทุกด้านทั้งความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกนะฮะ ข้อแรกนะฮะก็เราก็ห้ามจอดมอเตอร์ไซค์บริเวณฝั่งท่าฉลอมนะฮะบริเวณทางเข้าทั้งสองด้านเลยนะครับ ตั้งแต่หก หกโมงเช้าถึงแปดโมงครึ่งนะฮะ นะครับ โดยเราจะใช้เทศกิจจำนวน สี่ คนไปอำนวยความสะดวกช่วยระบายรถระบายคนจัดระเบียบจราจรระเบียบมอเตอร์ไซค์ในการลงเรือ ดังนั้นเราจึงได้ประสานกับทางทางผู้รับสัมปทานนะครับ ก็โดยกำหนดให้เขาเนี่ยตีห้าเศษเนี่ยเขาจะออกมาหนึ่งลำ หกโมงเช้านี่เราให้ออกมาอีกสองลำเป็นสามลำเลยจากเดิมที่ออกมาใกล้เจ็ดโมงเช้านะฮะเราก็สั่งให้ออก มาในตอนหกโมงเช้าเลย เพื่อเร่งระบายก่อนที่จะติดขัด นะครับ แล้วก็กำชับทำหนังสือถึงเรื่องความปลอดภัย เสื้อชูชีพให้พร้อม ในส่วนของความปลอดภัยในการสัญจรทางเรือนะฮะเราก็จะได้ใช้เรือเร็วของเทศบาลเนี่ยเอาไปดูแล หรือว่าสั่งให้เรือใหญ่เนี่ยชะลอ นะเพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของท่านในการ ข้ามเรือในตอนเช้า ก็ถ้ามี อะไรก็แจ้งมาทางเทศบาลหรือทางนายกเทศมนตรีได้เลยนะครับ เราก็ยินดีนะครับ ซึ่ง